มันกออกเป็นองเป็นองเป็นมไปเรื่อยยอนให้มันไปเด้อให้มันตีนเออแนบเบิง้งบาทึงเพ้แฮกอีกเออ่อมันก็ว่าเขาขาดปะไว้นี่พน้นตกก็ดีนี่นะม่แล้วตัเช่าก็นำตอ่อ có thể muốn hoa khát bao vầy,เจอ phấn thì coi coi, chụp huống. Mình có, mình có này. Những người này. Sai phôi, tít bữa เวลาสามสิโมงอ่ะถักทายสบายดีว่าสุขุสุขคนเด้อเมือนเนมามนี่แบบว่าย่ำคำทุกคนเ้ยโคตรเมื่อไงเลยไงขนาดหยอดเขา,มาเมือนี้มายอดเขาหลับจ่างหยอดตั้งแต่เมื่อวานนี่เน่แล้วก็มือเศร้านี่ มื่อเนีาคล้องเจ้าหนึ่งอันนี้มาคล้องปลางัวเพื่อตว่าอันนี้กับประมาณชีโมงที่เขาห้าโมงแหละต่ว่าหน้านี้เครื่องแล้วบ่ยั่งบ่าฮะเครื่องเลยเออต่ว่าไวพอสมควรเขามาก็รอบเทียงแล้วมาแล้วก็มาแป้งรดถอยเพ่อนอีกเพรามาได้เนอะมาแปล้งรลดอีกมาหมา่างตีนนี่นั่นนี่น่ฮะนะนะ เดี๋ยวจะน้อยพักรถก่อนทุกคนเดี๋ยวเขาฉียอดให้ทุกคนบ้างว่าเขายอดกับเขาดำเนี่ยมาแตกต่างกันยังไงนะเด็กว,ว่าสมเฮาเอาเขาแบบว่าถอกใส่ทางหนึ่งแล้วก็เอาปุ๋ยประมาณสองถ้วยปนกันแล้วก็สลาวสลาวในอันอันสอบมะนะทุกคนเด็ตัวนี้กับเพสีใส่เขาเนี้ว่นว่าเขาเจ้าคือไห้ตัวนี้เพระมีกิในกกในี่นคือจะตกแห้งขนาด นี่แหละทุกคนเด้องย้อนเก่าเลยนะมัดเอาอีกได้ถือว่ารุ่นอลูมิเนตขนาดเนี่ยบางผู้แต่งระบบอึกระเทากบางทีก็น็อตแฮกน็อตอีสังมันก็จอดใช่ไกด์แต่ก็บก้ามันยังว่าเลยทุกคนคุมนะเด้อเพราะว่าซื้ออันนี้มาประมาณหาหกปีนะหาหกปีนะ ก็สี่ปกว่าประมาณเจ็ดเจ็ดปีประมาณเ8จ็ดแปดปีประมาณนี่ทุกคนซื้อในตันนั้นกับราคาแปดพันถือว่าตัวนี้กัหมื่นนิดๆน,น,น,นี่แหละแต่ว่ามันเฮ็ดเงินได้หลายเตอแต่คือว่าเฮาฮับแบบว่าการสมมุนว่ารถเองนี่ยอดเข้านี่ประมาณสองร้อยพันถือว่าเป็นรถเจ้าของนี่เจ้าของหน้าเองก็วอาวกันพิจารณากันใหม่อีกทุกคนเลย ตัมัลังกอนก่อนเ่นเปี่ยนคิวกินวังเทียงเนี่ยองอมอยากไ่ได้ตอนนี้ยังแห้งกันนะโดยเส้นยาละผัดเขานะนอืมนี่ผัดเหมาะเห็นผัดเขายเห็นจุบ,บมากไก่นี่ไก่ตม่มีตายลเลย <laughs> Thả mà khứ rồi Khứ ở đây eo khai anh nhớ Mặt thầu có yên con <coughs> đấy, to chắc thấy thằng lăng chị hay nên Hay khó nèo Đi Tụi hay Bố họ động mất thi bố mất Anh này thằng tụi này มันก็เป็นแถวเป็นแถวทุกคนไนะมันก็ดีกว่าแบบดีกว่าแบบว่าเฮาอันเฮหว่านเลยกะกะบบนเท้างดดีดอกคันบอกกะมันก็อิงตาม,มานะัานนะเน่ยว่านเขาอาจจะเมื่อยทุกคนเนขะาใส่รถกันนะมันเลี่ยนเป็นแถวเลยมันงามนะเนี่ยแบบแรงรถแรงรถแรง bếp bếp có mất là phùi nha nhanh quá, lòng thọ cũng này ừ. ừ. này, mình... bố mất có quay thằng này quay, bố mất đâu mất lém lém chứ gì, bố mất quá ประมาณความห่างก็ประมาณ30เซนนะหมดสองพัามนะ30เซนเขาปั๊บมาให้ยังละเอียดเลยเอ,เอาเข่าโหยเ,เต็มเต็มเต็มเลยก็ไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าเอารถเอารถไถก็เอาคือแบบเกาะ๊อกมกเลยสุนเดี๋ยวตัวน้อยเอาสิอัน ให้ทุกคนเบิงาา่งเวลาเข่าลงเด้อวยมาซอ,อยบ่อน,นี่กะโอ้มากกัพี่ลึกเอกมากกัจนมันชิมึงเลยรตักโพาะสบายดีกล้อนนะแม่อืมสื่อน่ะได้สื่ออุน่นอุ่นยังคนงามหรืาวาอาเป็นเราบ่กเป็นแต่เวลาให้ตาจะชอบกระปันน่นไงวะอ่ะไปไปเบิ่งนี่เด่นเป็นแถวอยู่ คือว่ามันก็ออกไปตามนี่แหละทุกคนเนป็นล่องเป็นล่องแล้วก็ดิ้นอันในแล้วมันจะกบมันนี่นกบมัได้กบดิ้นอันกบเขาเอาไว้มันก็ออกเป็นล่องเป็ล่อง็นลไปเ,เลือย ตัวมันสะดวกสบายตัวฮาวานฮาวานนี่มันไม่ได้เป็นแถวมันแตกแงกกันเลยตัวเขาเปิดไว้ปานนั้นเมาจะกภูจักว่าเขาหามดหรือบ่หมดทุกคนเด้อเยียบพลเงินเย็ยบเย็ยบๆๆ <c oughs> เสร็จแล้วมิกินี้ฝนอยากตกแต่ก็ไม่ตกเพราว่าตกเนี่ยยอดบ่ได้เด้อทุกคนเด้อเพราะว่ามันซิตติดอันนี้นะ ติดพวงหยอดติดตีนมันลงมาได้จะถือว่าโชคดีนคนมาตกหลายถ้าได้เขียนเนี่ยโอ้ปุ๊บยุ๊บยุ๊บโหไปเลยโหร้ายโหดรลายเลย,ลยเพราะว่าหน้าอันนี้มันอยู่แค้มดงกับแค้มโค้งเลยเอาก็ไล่ตะหลังมันเนี่ยเอาก็กจื้อขอบเนี่ยเลยขอบมีกี่เนี่ยเดี๋ยวไปเ,เรื่อยเยียบโพลงอน ลงเพื่อนมันดากอ๋อตัวนี้ก็ใหญ่อีกนี่ทุกคนเหียดมีตัวใหญ่ๆอ้แไล่เนาะเหียดเนาะพอบองแล้วก็งัวแท้ผูมืดฝนมาล้มดเลยตัวมันก็บาทุกคนไว้พอสมควรเาย่างไปตามมันเรื่อย พอดวกสบายนะว่าสิกันกเกากันเท้าดำนี่เนาะดำในการแม่โยมันมีปัญหาหลายอย่างหนึ่งมาครับปุ๋ยคน้ำมันอีกเปลืองเจ้าก,ก็ต้องจะทายคนอีกสองเถื่อแล้วก็ค่าจ้างคนมาเนี่ยโรกตอกลคกล้าก,ะกะ็ถือว่าเฮ็ดหน้าในบ่แม่นง่ายก่อนเนี่ยเทว่าเทาหยอดนี่ได้ก็ได้ก็เอาฉันนั่ เดี๋ยวมันบ็เป็นซ้ำเขาดำเนาะแต่ถือว่างบเท่ามันบเคื่องหลายทุดๆแต่เท่าคนเล,ลเนนี้ยบได้ใช้คุ้ยได้แล้วก็เอาหญ้าคาหยามาตีบหยาเนี่ยมันก็เป็นกันเข่าน,าานนะะมันขึ้นได้จำนวนเท่ากับตัดตัดกานัดกัดเหงายอดแล้วมันก็แตกน้องเหมนกันนั่นแหละว่ายอดให้มันไปเด้อให้ตีนเอนเอแนบเบิ่งก่าทึงเว้ย แฮกเอกเออพอ่อแฮตตี้มันไปขั้นคู่ตัวเนี้ย <c oughs> เออรู้จักกินต้องรู้จักทำนี่แหละคนกับวาเฮ็ดซะอุนเฮ็ดคนที่นี่คือคนเฮ็ดเวียกเอ,อวาวะอ่านั่นนั่นแหละพ้อนมาเนี่ยเดียวเออปะายืมกำ Cầm ừ. mừng haya, hết đi hết cầm hết vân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  hết hết vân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  bưng, vân hết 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 vân ก็จะมีจิจ๊บจิบนี่ไม่ได้ยากนะนี่แหละทุกคนกันเขว่านารเท้าจะเฮ็ดนะมันโบกเกียร์นว่าผู้หญิงผู้ชายทุกคนขจายหามะในเฮ็ดได้หมดทำยอดขออเขาดีสิเขาไม่ได้แนะ่บนตีนมันแล่ะกับต้งเขา่าพอมาลงบอ่บอหมดตอมาลุมนะมาเฮ็ดคนนี้เขากับพรออทุกคนเลย Come thang nhá cắm, mường học nè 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 ăn nè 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 có nè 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 không จางของเงินก่อน là vô cải thiên rồi ăn cái băng muộn lột rồi lột lai ngũ à lai mà thơm đi thua cũng muốn lại nà phần cũng không có mấy người hay nà nó diệt đâu nè nọ em cái này cả có ướt nó to nó ta mang ngâm ngâm mang đi

ยอดอันนี้ก็หาก็ให้เพิ่นยอดเนี่ยสองให้ตัวนี้ละเพิ่นยอดปลาเพิ่นยอดสองให้ตัวนี้แค่นั้นก็มีแต่ห้าหมดอ่าห่ายอดห่ายอดตัวนั้นก็ได้หรืว่าอันนี้ก็เพิ่นยอดซอยนะถ้าจะคล้องก็ยอดซอยนี่ยก็เอาตัวเองเนี่ยบวยอยู่ดิ้นเหนื่อยมันมีต็กบอกว่า แห้งหตกเลยแห้งเมื่อยทุกคนกินบางมวงที่เราเก็บมีกี่ในก่อนทุกคนเลอยู่ตรงหลางนะ่คิดน้ำหน,นิดหมดเลยรวมเมื่อยขนาดนันมัก็ว่าเขาขาดปล่าไหวนี่คนหตกกจะดีนิดนนะึมือแล้วตัวเชาวก็นำต่อ

รเ,เราเวียนลมตกลงมหมอห่อเทียงคือว่าให้นี่ก็ใกล้ยจากเล้วเรทุกคนอะฮะจุดบนแล้วซ้อมบนแหล่าพ่นเหล่าเป็นมื่ออื่นพ่เหล่าองเห็นมันแล้วพอหน้านี่มันบริเนาะเพราวะว่าทำมาหยอดหมดเนี่เข่าซ้ำสองทุกคนและพบๆกันวิดีโอหนาทุกคนสำหรับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้